สวัสดีจ้า แนนซี่จ้วดจ้าดมาแล้วค่ะ แนนซี่จ้วดจ้าดมาในเมนูอ่อมปลาดุกนาจ้า ไปตึกแหมา ก็เลยอ่อมปลาดุกนา ใส่หมากแข้งเอย ใส่เห็ดขอนเอย ใส่หมากบวบเอย ใส่ผักกะแยง ใส่ผักอีตู่เอย ติบข้าว ติบใหม่ ติบข้าว ติบใหม่ ข้าวเก่า ฮ้อนๆ เบิ่งๆ สากหลัง ส่งพ่อข่อย เสื้อพ่อข่อย ผ้าสโลงพ่อข่อย กินคือเก่า ของแซ่บอยู่กับผู้มักพี่น้อง โอ้ย อิหยังคือฮ้อนใส่กันนะบัดนี้ โอ้ ฮ้อน เดี๋ยวนี้มีร้อน มันคล่อง ฮ้อน ใครอยู่เฮ็ดบ่เผ็ด จ้า มาเด้อ กินข้าวเด้อ อ่อมปลาดุก แซ่บ หมาตัวนี้ก็ได้ หยอกกันเฉยๆ นะเบิ่ง บอกแบ๊ก โอ้ย บักบ๊อบบี้ <laughs> โอ้ย มึงติละ หมาน้อย ตีงขากล้อง กวนกล้องขนาด บะ จัดการหมาได้เหมือนกัน ฮะ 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 มือสิเย็น ผักอีตู่ ใส่เบิดกลาง แบบบ่เย็นนะ ฮ้อนคือลึก เย็นนะ เย็นนะ ลวกปากตายซะหามึง มันคำตาสวดได้ ปลาดุกนา ไปอะไร อะไร มานี่มา อะไรให้หมี มากินข้าวเร็ว มึงจะไปหาคุณหมอเหรอคะ เสียบต้องสวดรวดเข้าไป ไปยังก็กินผู้เดียวคนละ ເອີ້ນໝູ່ມາກິນນຳກໍຊິກິນ ມີມາລະຍາດກໍເລີຍຢູ່ ມັນມານັ່ງນຳ. ແຊບ ມາເດີພີ່ນ້ອງ. ສົດໃສ ເຫັດບົດມາ ເຫັດຂອນ ເຫັດຂອນຂາກໍມາແຂ່ງ ແຊບຂະໜາດ. ເຢັນແນ່ລະ.